สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับคลิปนี้เราก็อยู่กับผมอีกครั้งกับฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะฮะ คือมีทางบ้านนะครับได้ส่งโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับหมากรุกเข้ามานะครับอยากให้ผมช่วยทำคลิปสอนหน่อยก็เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการเดินม้า64ตานะครับคือผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเดินม้า64ตาไม่ซ้ำตาเดินเดิมคือผมน่าจะเข้าใจถูกนะ เท่าที่ผมหาข้อมูลนะครับตรงนี้เนี่ยคือผมก็เคยรู้แล้วแหละว่ามันต้องทำยังไงนะแต่ผมลืมไปแล้วนะครับดังนั้นเราจะมาปรึกษา อาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์ของผมอีกทีนึงนะคือสอนผมทำหลายอย่างเลยนะอาจารย์คนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเขียนโค้ด YouTube แปะวิดีโอตัดต่อคือคุณคิดดูผมจบเศรษฐศาสตร์ผมทำ skill พวกนี้ได้เพราะอาจารย์คนนี้นะนั่นก็คืออาจารย์Google นะฮะ Google นะฮะ โอเคเราจะพิมพ์เข้าไปนะครับผมลอง search หลาย หลายอย่างแล้วผมพยายามหาผมมันเป็นลิงก์วิกิพีเดีย เอาไม่ขึ้น ปัญหาคือผมต้องส่องนะเพราะว่าไมค์กับกล้องมันบังนะ ปัญหาฝุ่นควันเชียงใหม่ไม่ใช่ปัญหา สิ่งแวดล้อมไม่ใช่ปัญหาการเดิน ม้านี่แบบนี้ ป้าเข้าไปคุณก็จะเจอกับ ปัญหาการเดินม้าหมากรุกเป็นวิกิพีเดียนะครับก็มีสาระต่างๆนานาในนี้เลยนะไม่ว่าคนคิดทฤษฎีตรงนี้เป็นใครปัญหามันเริ่มมาจากตรงไหนนะครับประวัติเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงใช้ตรรกะทางคณิตศาสตร์นะครับอันนี้ผมไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับเมื่อกี้ก็นั่งอ่านมาสักพักแล้ว คือ ไม่อยากอ่านเยอะนะมันต้องใช้สมาธิ เนี่ยประมาณนี้แต่เอาหลักๆง่ายๆวิธีการแก้ปัญหา ก็มีอยู่นะครับก็คือไอ้ตรง ด้านบนตรงนี้เห็นไหมด้านบนตรงนี้ ก็จะเป็นตรงนี้ คุณก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะมีวิธีการเดินตรงนี้อยู่นะครับตัว จุดสตาร์ทก็จะเป็นตรงนี้นะครับถ้าเป็นกระดานหมากรุกไทยก็เป็นตำแหน่งงองูซี ถ้าเรามองในมุมมองหมากขาวนะเราสตาร์ทตรงนี้แล้วก็เดินม้าโยกไปเรื่อยๆครับแล้วก็เหวี่ยงไปทางริมกระดานนะฮะ คือผมสรุปคร่าวๆก็คือในการวนครั้งแรกมันจะเป็นการเดินวนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นการเดินวนทวนเข็มนาฬิกาก่อน ทุกการเดินวนเนี่ย มันจะมีเป้าหมายของการเดินวนหมดมันจะไม่ซ้ำตาเดินนะครับตาเดินเดิม แล้วไอการวนครั้งแรกเนี่ยมันจะเข้ามุมทุกมุมเลยเท่าที่ผมสังเกตนะครับพอมาจบที่มุมเข้ามุมนี้มุมแรกนะครับเหวี่ยงมาเรื่อยๆนะครับเดินม้าเดินม้าเดินม้ามาอยู่ที่มุมนี้แล้วมาอยู่ที่มุมนี้แล้วสุดท้ายมาจบที่มุมนี้อันนี้คือการเดินวนครั้งแรกนะครับแล้วก็จะเดินซิกแซกวนกลับมานะครับเป็นตามเข็มนาฬิกาวนกลับมานะครับแล้วก็เดินวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนครบ64ตาก็จะประมาณนี้นะ ถามว่าโจทย์ตรงนี้มัน ฝึกอะไรนะมันก็ ผมว่าน่าจะเป็นฝึกแบบความเชี่ยวชาญในการเดินม้าก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็ลองไป ทำดูเนาะลองไปหัดดูนะคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้แหละคือก็ไม่อยากจะตั้งกระดานจริงเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าเนี่ยคำตอบอยู่ตรงเนี้ย หรือแค่ถ้าคุณอยากหาความรู้เพิ่มเติมคุณ search Google เอาก็ได้นะครับ ผมก็ชี้เป้านะตรงนี้นะวิกิพีเดียปัญหาการเดินม้าหมากรุกนะครับ ก็จะประมาณนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย